สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ สหวิทยาโหรา
สหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาเป็นประธานกันไปแล้ว นะ ท่านอาจารย์โอ ก็จะดูดวงให้ทุกคน เพียงคนละ1คำถามเท่านั้น กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ
9,000
9,999 แชร์
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่น
แชร์แล้ว คำถาม
คำถาม
นะก็เข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามกันด้วยชื่อแรน กดแชร์ออกไปเซ เร่ โดยมีท่านอาจารย์โอ นะ เป็นผู้มาดูดวงให้ อย่างแน่นอน นะ ท่านอาจารย์โอผู้ไม่มีสาขาอื่นใด นะ ก็มาดูดวงเหมือนเดิมแล้ว
หมายความว่าไง
ก็สาขาหมายถึงว่าไม่มีที่อื่นมีที่นี่ที่เดียว เข้าใจว่า สาขาอื่นใดเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเป็นคำเหมือนบังคับว่าเอ้ยอยู่ที่นี่ที่เดียวนะไม่มีที่อื่นปนนะ นะมา เร็วสิมีคนถามเข้ามากี่คนแล้วเนี่ยไปดูดิ
ก็อยู่กับ ก็อยู่กับอาจารย์ท็อปนี่แหละ
เร็วแซ่
ไม่ดีเหรอ
เดี๋ยวมาเร็วจารย์โอผู้มาเป็นประธาน
แชร์แล้วค่ะหลิวพี่เล่เขาคิดถึงหรือนึกถึงเราบ้างไหมคะ
ก็ระลึกนึกถึงเหมือนเดิมมาจ้ะ ไปครับ
หนึ่งการเงินช่วงนี้ครับ หนึ่งการเงินช่วงนี้ครับ
สบายสบายครับหาได้อยู่นะครับนะ
อุดมสมบูรณ์ไพ่เป็นไพ่อุดมสมบูรณ์
อืม อืม
พอใจในสิ่งที่มีนะคะ แชร์แล้วเพียวการเงินเป็นอย่างไรบ้างครับ
อนาถครับช่วงนี้ให้ระวังการใช้เงินครับใช้อะไรก็ใช้สติปัญญาในการตัดสินครับเงินเข้ายากครับ3 วันนี้
เสียเงินค่ะ
อืม
เสียเงินแบบ เสียหายด้วยนะ
อืมอืม ให้ระวังการลงทุนถ้าลงทุนช่วงนี้รู้สึกจะเสียหายมากกว่าได้เอาฟังตรง
แชร์แล้วค่ะโอ48สามี43จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกไหมคะ
ปีเท่าไหร่นะ
เขาอายุ48สามี43
ดูให้
จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกไหมคะ
ยังอ่ะเพราะว่ายังนั่งอยู่กับที่ต่างฝ่ายต่างนั่งกับที่ยังไม่มีใครมานะ พูดตรงๆ
มีใครสนใจจะง้อบ้างล่ะ
อืม
เก๋22ภายใน3เดือนจะได้กลับมาคืนดีกับแฟนที่เลิกไปไหมคะดู3 วันนะคะ
ดู 3 วันนี้ครับนะ3 วันนี้ว่าไง
ดู3 วันจะได้กลับมาไหม
ยังอะครับนิ่งไปหมดนะครับนะ
เงียบ
คือไม่ยอมไปคุยกันเองอะครับนะมีทิฐิมีมานะ ไม่มีเมตตามหานิยมกัน นะ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานก็บอกกับทุกคนแล้วว่าจะดูตอบเฉพาะตอนที่มีคำว่าสด นะ
แพม23เลิกกับคนรักฮ่องกงไป ตอนนี้เขาคิดยังไงกับเราบ้างคะ
เขารู้สึก มีปัญหามากต่อต้านเราไปแล้วนะ
ต่อต้านเรา
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เร็ว
เหมือนเป็นคู่เขา ไม่ได้คิดว่าคุณเป็นคู่รักของเขาแล้วอะค่ะเหมือนเป็นแบบอะไรที่ต้องแบบ
ต่อต้านแล้ว
ต่อต้านต่อสู้ เออแบบเป็นฝั่งตรงข้ามแล้วอะตอนนี้
ใช่โดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธาน ท่านอาจารย์โอ ใครที่ต้องการดูดวงกับอาจารย์โอ ติดต่อได้ที่ท่านอาจารย์โอ โดยตรงที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID ไลน์โอสิริ15
ท็อปเอาโอไปเป็นเพื่อนกับเคนเหรอ
ใคร
เคสุพรรณ เขาเป็นเพื่อนเขาไว้เหรอ เขากดป่ะ กดป่ะ เนี่ยมันขึ้นมาเมื่อกี้ว่าเคสุพรรณแล้วโอเป็นเพื่อนแล้ว
ไม่รู้
งงเว้ย เอาสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมตามนี้ครับนะมาคนต่อไปใคร
ไร่26สามีชื่อวงเขายังรักหนูไหมคะเพราะเขาไม่สนใจหนูค่ะ
คือคุณจะถามไปทำไมว่าเขายังรักอยู่ไหมหรืออะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวดูให้แล้วกัน
เขายังรักหนูไหมคะ
เอานะดูคำถามนะคือต้องสื่อสารติดต่อกันผ่านอินเทอร์เน็ตถึงจะดี
ผ่านโซเชียลผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ คือโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ผ่านสื่ออะอิเล็กทรอนิกส์อะ
ให้ว่างั้นนะว่าคุณต้องไปติดต่อผ่านอินเทอร์เน็ต
ติดต่อผ่านสื่อการสื่อสารกัน
ข้อความแบบเป็นส่วนตัวนะกดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว
เขายังรักหนูไหมคะ
ก็
แล้วตอบว่าสื่อสารได้ยังไง
เอาเหรอ
เขายังรักหนูไหมคะ
ก็ยังคุยกันได้ไม่มีปัญหาอะไรนี่
เขาสับสนน่ะเขาสับสนนะถ้าให้ขึ้นอย่างเงี้ยเขาสับสน
แต่
ไม่ใช่ว่าอะไรนะ ไอ้เรื่องที่ติดต่อสื่อสารแล้วน่ะงงเลยอ่ะ พออาจารย์ท็อปตอบมางงเลยเพราะว่าจริงๆเขาถามว่าเขายังรักหนูไหมคะ
ก็ยังผูกพันอยู่อะไพ่ว่างั้นนะ
ให้บอกว่าเขาสับสน
เขาสับสน
สองดาบอ่ะ
เขาสับสนเขารู้สึก สับสนในตัวเองคุณต้องไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องนะ
พรีมจะได้งานใหม่ไหมคะ
3 วันนี้นะ
อืม ได้ เพราะเขาบล็อกหนูไปแล้ว
ก็นั่นแหละเขายังไม่ติดต่อแล้วนะ
อ๋อทางโซเชียลเหรอ ถ้าบอกทางโซเชียลก็อย่างที่อาจารย์เขาบอกก็ติดต่อได้เดี๋ยวจะติดต่อได้
ก็ต้องรอ
สื่อสาร
3 วันนี้ก็ต้องรอเขาว่าเขาปลดบล็อกไหมแต่อาจจะมีการปลดบล็อกเขาดูจากอาการแล้วอ่ะ คือคุณไม่ไปหาเขาแล้วไปคุยกันส่วนตัวเลยสิคุณไม่คุยกันส่วนตัว
คนสมัยนี้เขาอยู่ไกลกันเขาก็ต้อง
ไม่ผมบอกให้คุณอยู่ข้ามจังหวัดเนี่ยสมมติว่าคุณอยู่อย่างเงี้ยคุณอยู่สมมติว่าคุณอยู่เชียงรายใช่ป่ะแต่แฟนคุณอยู่เบตงเงี้ยคุณก็ต้องค่อยๆปั่นจักรยานไปนะเดี๋ยว
แชทกันอะไรเงี้ย
<laughs> นะ ถึงเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันนะบอกเขา นะก็สมมติว่าเชียงรายเบตงเนี่ยมันก็ประมาณ 2,000 กว่ากิโลนะบอกไอ้ไม่ใช่ 2,000 เดี๋ยวประมาณนั้น
จะวิ่งแบบพี่ตูนไหม
ไม่หรอกอันนั้นกล้ามเนื้อฉีกหมดนะ
ไม่เอา เอาแล้วทำไมต้องจักรยานล่ะคะ
ก็จักรยานนี่มันลดไอ้นี่ไงลดแรงไปได้ไงมันมีเครื่องปั่นไงนะ อะไรนะ
ใกล้กันหมากค่ะ
ทำไมไม่ไปคุยกันเล่าไปคุยกันดินะใกล้กันก็ไปคุยกันดินี่โอ้โหผมนึกว่าไอ้นี่เชียงรายกับเบตงไอ้นี่เหนือสุด
ถ้าใกล้กันมากขนาดนี้ก็อะไรอยากจะยากอ่ะมันมีอะไรยากอ่ะ
ทิฏฐิมานะไงทิฏฐิมานะ
อ๋อ
ทิฏฐิมานะโดยมีท่านอาจารย์โอเป็นประธานนะรู้ไงนะ เอาล่ะเดี๋ยวจะไปแล้วนะหมดดูที่คำว่าสดนะถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าไม่ได้อยู่นะ ตอนนี้มีคำว่าสดอยู่ถ้ามีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วท่านอาจารย์โอก็ได้ออกจากรายการไปแล้วณบัดนี้
ถ้ามีคำว่าสดสีแดงให้รีบถามเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบไปแล้วไปเทปย้อนหลังนะคะจะไม่สามารถถามได้
ใช่
ถามในรายการสดเท่านั้นมีคำว่าสดอยู่สามารถถามได้นะคะ
กดแชร์ออกไปแซ่
หมดเวลา
โดยมี
ข่าวอีกคำถามค่ะ
ไม่ได้ครับไปแล้วครับนะให้คนละหนึ่งคำถามถ้าอยากรู้มากๆมาดูกับผมส่วนตัว
ไป ไปต่อที่เพจ ยิปซีโอสิริกร
ดู
อ่ะจะชูป้ายอีกไหม
ไม่ถูกก็ถูกไปแล้วไงมาดูกับผมก็ได้เพียง 1,500 เท่านั้นนะดูกับอาจารย์โอเพียง 9,999 เท่านั้นนะไปแล้วครับ